เคยไหม รู้สึกเหมือนชีวิตมันวุ่นวายเหมือนลิงซนๆ สักตัว ที่คอยแต่จะสร้างปัญหาไม่หยุดหย่อน เล่าให้ฟังเรื่องหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่เคยสงบสุข จนกระทั่งมีเจ้าจ๋อตัวแสบเข้ามาป่วน ทุกวันมันจะปีนป่ายหลังคาบ้าน ขโมยผักในสวน แถมยังชอบฉกหนังสือเด็กไปนั่งฉีกเล่นบนต้นไม้ซะงั้น คิดดูสิ ใครจะทนไหว ชาวบ้านสุดจะเอื่อมระอา คิดหาทางกำจัดเจ้าลิงจอมซนตัวนี้สักที ในที่สุดก็เกิดไอเดียสุดบรรเจิด พวกเขาวางแผนล่อมันด้วยกล้วยหอม แต่ไม่ใช่กล้วยธรรมดา เพราะมีเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ข้างๆกล้วยหอมคือตุ๊กตาลิง แต่ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดา เพราะมันมีกลไกพิเศษ ลองจินตนาการตามนะ เมื่อเจ้าลิงเห็นกล้วย มันตาลุกวาว รีบคว้าหมับ ทันทีที่มือแตะตุ๊กตา บรื้นหนึ่งหนึ่ง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เจ้าลิงตกใจสุดขีด ร้องลั่น วิ่งหนีขึ้นต้นไม้แทบไม่ทัน ลองนึกภาพสีหน้าตื่นตระหนกของมันสิ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเจ้าลิงตัวแสบในหมู่บ้านอีกเลย ชาวบ้านหัวเราะกันท้องคัดท้องแข็ง และได้บทเรียนสำคัญ ปัญญาเหนือกว่าพละกำลัง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าปัญหาจะใหญ่แค่ไหน แค่เราใช้สมองคิดหาวิธี เราก็สามารถเอาชนะมันได้ แล้วคุณล่ะ เคยเจอปัญหาที่เหมือนลิงซนๆ มาป่วนชีวิตบ้างไหม ลองคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อย และถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าดีๆ ที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้คุณในทุกๆวัน